ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
ชาว Business Line and Life วันนี้เช้าวันพฤหัสนะครับ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผม เอ็ดเวิร์ด ธนภูมิกับช่วง Crypto Gossip ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆนักลงทุนนะครับในช่วงที่ผ่านมานี้สามารถพิมพ์ทักทายกันได้นะครับ ผมแสดงความคิดเห็นกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดเลิฟแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชาว Business Line and Life ด้วยนะครับ ก็เช้านี้นะครับ ก็ผมขออนุญาตสรุปภาวะตลาดคริปโตเคอเรนซีก่อนนะครับ ว่าปัจจุบันมีการเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็เช้านี้นะครับ สภาพตลาดโดยรวมนะครับ ผมก็เริ่มขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ โดยตัว Bitcoin นะครับ ยานแม่ของเราครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ส่งผลให้เหรียญอื่นๆเนี่ยเริ่มมีการขยับตามขึ้นมาเล็กน้อยเลยครับ ตามมาด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับ ก็มีการปรับขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตามมาด้วยเหรียญ Cardano ครับ หลังจากที่ซบเซาไปสักพักนะฮะ หลังจากที่มีการเปิดตัว Alonzo Hard Fork เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ Cardano ก็อยู่ที่ สองจุดสี่หก ดอลลาร์สหรัฐแล้ว ก็มีการปรับขึ้นมาประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตามมาด้วย Binance Coin ครับ Binance Coin ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ก็มีการปรับขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็มีการปรับขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาด้วย Solana ครับ Solana เนี่ยตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีขึ้นไปแตะ all time high อยู่ที่ สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ต้องติดตามกันไปนะครับว่า Solana ตอนนี้นะก็เป็นเหรียญที่มาใหม่ แล้วก็กำลังมาแรงเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างจับตามองกับเจ้าตัวนี้เลยทีเดียว เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นบล็อกเชนที่สามารถทำ smart contract ได้ แล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็น Ethereum Killer นะครับ หรือสามารถฆ่า Ethereum ได้นั่นเอง เพราะว่าตัว Solana เนี่ยสามารถรองรับการทำธุรกรรมเนี่ยได้ ห้าหมื่น ธุรกรรมต่อวินาทีนะฮะ แล้วก็สามารถทำตัวเองเนี่ยเพื่อเป็น bridge เป็นสะพานเนี่ยที่เชื่อมต่อกันระหว่างตัว Ethereum แล้วก็ตัว Binance Smart Chain อีกด้วยนะครับ ส่วนตลาดไทยบ้านเราวันนี้ครับ ตลาดไทยก็ most active ตอนนี้เป็นเหรียญ Cardano ครับ เอ ดา ฮะ ตอนนี้เนี่ย most active ก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็หลังจากที่พักตัวมาตั้งนานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับตามขึ้นมาครับ ตามมาด้วย ไอ โอ เอส ที ครับ เหรียญยายตอนนี้อยู่ที่ สองจุดสี่เก้า บาท ตามมาด้วย Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพัน บาท Ethereum อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เหรียญ ซี อาร์ วี อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด บาท ยู เอส ดี ที ครับ เหรียญ Tether ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง บาท ก็เริ่มมีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับผมก็อันนี้ย่ออาจจะขึ้นอยู่กับค่าเงินของบ้านเรา แล้วก็ค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับ ตามมาด้วยเหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดห้า บาท เหรียญอัลฟาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง บาท แล้วก็ Dogecoin อยู่ที่ แปด บาทครับ ตามมาด้วย Polkadot ครับ Polkadot ตอนนี้ก็มีการย่อลงไปเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ นี่ก็เป็นภาพโดยรวมของตลาดไทยนะครับ ว่าตอนนี้ตลาดไทยบ้านเราเนี่ยเหรียญตัวไหนนะครับ เป็นที่ยอดฮิตแล้วก็เล่นกัน most active มากที่สุดนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนี้ครับก็อยากจะขอเสนอเกี่ยวกับตัว Bitcoin ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของตัว Bitcoin นะครับว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ Bitcoin เนี่ยมันได้มีการ rebound ขึ้นมาจากตลาด bearish นะครับ ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มมีการย่อลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ แต่ทีนี้ครับตัวเลขเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ หลังจากที่เริ่มมีตลาดกระทิงกลับขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นว่าผู้คนเนี่ยเริ่มที่จะแห่กันถือนะครับตัวเหรียญ Bitcoin กันมากขึ้น ถือในคำนี้อันนี้หมายถึงคำว่าโฮเลยนะครับโฮคือถือในระยะยาวตั้งแต่หกเดือนไปจนถึงสิบปีเลยนะฮะซึ่งการขึ้นรอบนี้คือถือว่าเป็นการถือครองที่มากที่สุดเลยในรอบเจ็ดเดือนนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยมีการถือครองอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้าน บี ที ซี โดยคิดเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดเลยทีเดียว ซึ่ง หลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยตัว Bitcoin นี่มีการร่วงลงไปอยู่ที่ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่งผลให้ตัวนักลงทุนต่างๆเนี่ยเสียเงินไปค่อนข้างมากเลยนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้อุปทานของ Bitcoin เนี่ยลดลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าสายโฮเนี่ยก็พยายามอย่างดีที่สุดนะครับที่จะกำจัดการขาดทุนของตัวเองครับซึ่งสายโฮเนี่ยก็จะถือกันไว้ในระยะยาวนะว่าเขามองกันว่า Bitcoin เนี่ยมันจะสามารถไปต่อได้อีกหลายปีนะครับโดยสายโฮเนี่ยก็จะถือไว้แบบประมาณหกเดือนถึงสิบปีขึ้นไปเลยนะครับก็อันนี้ก็คือหมายความว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องเสียไปให้กับสายโฮเลยนะครับในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ให้เห็นว่าตัวสายโฮเนี่ยมันดิ่ง พุ่งขึ้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อันที่จริงเนี่ยมูลค่าการเสียเงินตอนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ อาจจะต้องบอกว่านักลงทุนที่เข้ามาลงทุนและสูญเสียเงินไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกนักเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่านะครับผมเพราะว่า นักเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยเข้ามาในช่วงที่ตลาดเนี่ยมันค่อนข้างแกว่งตัวแบบอย่างผันผวนสุดๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็การเทขายของนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีการ แตะพุ่งขึ้นสูงสุดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าในการปริมาณการซื้อขายสปอตเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์นะครับอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์นะครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับตลาดเนี่ยมัน เคลื่อนไหวตามนักลงทุนระยะสั้นอยู่นะครับแต่สายโฮก็ยังคงถือไว้นะยังไม่เทขายเพราะว่าตั้งใจที่จะถือไว้ระยะยาวนะครับ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ครับ ก็อันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับผมคุณโรนัลด์ปีเตอร์สโตเฟเล่ครับเขาก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าบิตคอยน์กับทองคำเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะคุณโรนัลด์ปีเตอร์สโตเฟเล่นะครับเขาเป็นนักลงทุนชาวออสเตรเลียแล้วก็เป็นผู้จัดการกองทุนของ Incrementum เอ จี นะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งอยู่นะครับผมโดยคุณโรนัลด์เนี่ยเขาก็เป็นผู้เขียน article เกี่ยวกับ In Gold We Trust Report ด้วยนะครับโดยตัว article ที่เขาเขียนเนี่ยก็เป็น article เกี่ยวกับทองคำนั่นเองนะฮะโดยคุณโรนัลด์เนี่ยเขาก็ได้มีการกล่าวว่าตัว Bitcoin เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเหมือนกันกับตัวทองคำนะมันไม่ใช่ศัตรูกันเลยคือสองสิ่งนี้นะครับมันมี หนึ่งอย่างที่เหมือนกันนะครับก็คือสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงครับหรือหรือ hedge นั่นเองนะครับอันนี้เป็นการป้องกันความเสี่ยงต่อสภาวะทางการเงินต่างๆนะซึ่งนักลงทุนเนี่ยไม่ควรลงทุนเพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้คือคุณโรนัลด์เขาก็ได้แนะนำว่าควรจะกระจายพอร์ตนะครับว่าไม่ควรลงทองอย่างเดียวแล้วก็ไม่ควรลงบิตคอยน์อย่างเดียวควรกระจายพอร์ตไปทั้งสองอย่างเลยแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับราคาบิตคอยน์กำลังไต่ขึ้นมา พยายามสู้ทองคำขึ้นมานะครับแต่ว่า ตัวคุณโรนัลด์เนี่ยเขาก็คิดว่าตัวบิตคอยน์เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่สามารถแซงทองคำขึ้นมาได้นะแต่ว่าบิตคอยน์เนี่ยแต่ยังอยู่ในช่วงในระยะเวลาอีกสิบปีเลยนะครับแล้วราคามันเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปจนคาดไม่ถึงเลยก็ได้โดยเขาเนี่ยเปรียบเทียบว่าทองคำเนี่ยเปรียบเสมือนรถวีโวนะครับที่เป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับค่อยๆขึ้นไปนะแต่ว่ามีความมั่นคงสูงแต่บิตคอยน์เนี่ยเปรียบเสมือนตัวมอไซค์บิ๊กไบค์อย่างดูคาตินะครับผมที่มีความที่ไวกว่าสนุกกว่าแล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงกว่านะครับนี่ก็เป็นมุมมองต่อนักวิเคราะห์นะครับผู้เชี่ยวชาญกับทองคำนะครับ ส่วนตัว ARK Investment ครับก็ในล่าสุดนะครับเขาก็มีงานประชุมของงานประชุมชื่อว่าซอนะครับของ Wall Street คุณเคที่วูดเนี่ยก็เป็นผู้บริหารกองทุนนะครับ ARK Investment ก็ได้มีการพูดเกี่ยวกับความคิดเห็นต่อ Bitcoin ที่คุณเคที่มีนะครับเขาก็มองว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันอาจจะแตะขึ้นไปสูงถึง ห้าแสน ดอลลาร์นะฮะหรือประมาณ สิบหก ล้านบาทในอีก ห้า ปีข้างหน้าโอ้โห ค่อนข้างเร็วนะครับ ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยโดยเธอเนี่ยเชื่อว่าตัวเหรียญคริปโตอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Bitcoin เนี่ยจะมี นักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามา มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาจัดสรรตัวพอร์ตในการลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเนี่ยเคที่วูดเนี่ยมองแล้วอีกห้าปีเนี่ยมันไปแน่ๆครับ Bitcoin ราคาขึ้นไปปัจจุบันก็ ARK Investment นะครับก็ได้มีการถือหุ้นในตัว Grayscale Bitcoin Trust นะครับก็เป็นกองทุน Bitcoin อันดับโลกเลยนะครับอยู่ที่ สามร้อยหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวและนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการ วางแผนที่จะลงทุนในกองทุน Bitcoin เนี่ยใน เร็วๆนี้ด้วยนะครับ ลองติดตามกันไปนะครับเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย ARK Investment ก็ได้มีการประกาศนะครับผมที่จะเปิดตัว Bitcoin อี ที เอฟ นะครับโดยเป็นการร่วมมือกันกับ ทเวนตี้วัน Shares เอ จี นะครับในสหรัฐอเมริกาแต่ว่าตอนนี้ทางกลตสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการอนุมัติอะไรแต่อย่างใดนะครับก็ต้องติดตามกันไปนะครับสำหรับตัว Bitcoin อี ที เอฟ ครับ ตามมาด้วย ทางกลตของสหรัฐครับทีเนี้ย ทาง หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐนะครับคุณแกรี่เจนสเลอร์เนี่ยประธานกลตสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาเน้นย้ำนะครับว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มคริปโตเนี่ยหรือ Exchange การซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตในประเทศเนี่ยจะต้องมีการออกมาลงทะเบียนกับหน่วยงานนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือทุกคนเนี่ยต้องออกมาลงทะเบียนเลยนะครับซึ่งคุณเจนสเลอร์เนี่ยเขาค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับนักลงทุนในอุตสาหกรรมคริปโตนะครับว่าตอนนี้ยังได้รับความคุ้มครองจากกลตไม่มากพอนะครับซึ่งเขามองว่าตัวเหรียญคริปโตเนี่ยมันค่อนข้างมีความผันผวนแล้วก็มีการออกเหรียญมีการซื้อขายเหรียญมีการนำให้การกู้ยืมนะครับการนำ DeFi เนี่ยค่อนข้างเยอะซึ่งเขามองว่ามันเหมือนเป็นดินแดนตะวันตกเถื่อนนะครับซึ่งผู้ซื้อในปัจจุบันนี้จำเป็นที่จะต้องระวังหลังให้ตัวเองอยู่นะครับซึ่งตอนอ่าตอนนี้ทางสหรัฐนี่ก็อยากที่จะออกกฎหมายนะฮะออกมาอย่างเป็น ค่อนข้างเข้มงวดนะครับเพื่อที่จะคุ้มครองนักลงทุนต่างๆนะครับซึ่งเขากล่าวเสริมนะครับว่าตัวเหรียญคริปโตทุกตัวเนี่ยมีคุณสมบัติเข้าข่าย อาจจะเป็นหลักทรัพย์ก็ได้นะครับบางตัวนะแต่ในความเป็นจริงแล้วในแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็มีการอนุญาตให้การมีการซื้อขายเหรียญคริปโตเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นไปได้สูงที่ว่าแพลตฟอร์มต่างๆนี่จะเสนอขายตัวหลักทรัพย์ให้แก่ลูกค้าปัญหามันก็อาจจะเกิดที่ว่าตัวแพลตฟอร์มนั้นๆเนี่ยอาจจะออกเหรียญที่เป็นเหรียญ ไอ ซี โอ ของตัวเองนะครับซึ่งทางกลตนี่มองว่าเอ๊ะอันนี้เป็นหลักทรัพย์เหมือนกับหุ้นหรือเปล่านะแต่มันก็เป็นที่เรื่องที่ชาวคริปโตเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเถียงกันอยู่ทุกวันนี้นะครับว่าเอ๊ะ ก็เขาออกเป็น ไอ ซี โอ เป็นเหรียญ coin ออกมาเนี่ยตรงมันก็เป็นเหรียญคริปโตอยู่แล้วทำไมต้องมองเป็นหลักทรัพย์นะครับเพราะจริงๆแล้วมันก็คือเป็นสินทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยเถียงกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับก็ต้องติดตามกันไปนะครับว่าทางกลตสหรัฐเนี่ยจะจัดการยังไงกับตัวคริปโตเคอเรนซีมากนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ในสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้ออกมา anti คริปโตเหมือนกันกับประเทศจีนนะครับแต่ออกมาในเชิงคุ้มครองมากกว่านะครับ สุดท้ายครับก็เมื่อสองวันที่ผ่านมานะ คุณอีลอน มัสก์เนี่ยก็ไม่ได้มีการทวิตลง Twitter นะครับหลังจากที่ไม่ได้มีการทวิตมานานเกี่ยวกับตัว Doge นะครับผม Dogecoin หรือน้องหมาหรืออะไรอย่างนี้นะล่าสุดเขาก็ได้มีการโพสต์รูปตัวน้องหมานะครับอย่างหมาชิบะอินุแล้วก็บอกว่า Floki has arrived อันนี้ก็เหมือนจะหมายถึงว่า หมาตรงนี้ชื่อว่า Floki นะครับผมว่า Floki เนี่ยมาถึงแล้วอะไรอย่างนี้นะเพื่อจะเป็นการเชียร์เหรียญ Dogecoin นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยหมาตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ของ Dogecoin นะครับแต่ ตัวที่ราคาขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ Dogecoin นั่นสิครับมันกลายเป็นหมาพันธุ์ชิบะอินุนะฮะผมที่คือหมาพันธุ์ชิบะอินุตอนนี้มีเหรียญทำเหรียญออกมาค่อนข้างเยอะนะครับที่มีคนออกมาทำเหรียญแบบตัว Dogecoin อะไรออกมานี่เยอะมากแต่เหรียญตัวที่ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็น Floki Inu ครับกับตัวชิบะ Floki นะฮะโดยเฉพาะตัวชิบะ Floki เนี่ยขึ้นมา หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ตัว Floki Inu เนี่ยขึ้นมาจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก บาทขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสอง บาทในทันทีนะครับก็หลังจากที่อีลอน มัสก์เนี่ยได้แชร์ออกไปนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวราคาของมันด้วยนะครับว่าโอ้โหเนี่ยนะครับผมตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่เนี่ยพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ Floki Inu นะครับรวมไปถึงชิบะ Floki นะครับขึ้นมาแตะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมานะครับก็ต้องค่อนข้างระมัดระวังนะครับว่าเหรียญพวกนี้แน่นอนครับมันปั่นแน่นอนนะฮะผม ก็ต้องศึกษากันดีๆนะครับแต่ละเหรียญที่เราจะเข้าไปลงทุนเนี่ยเน้นเหรียญที่มีความมั่นคงเน้นโปรเจกต์ที่มีความชัดเจนนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะอยู่รอดได้ต่ออุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip ครับ ครับสวัสดีครับพี่ม่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ดเวิร์ดค่ะ อ่ะ เป็นไง Crypto Gossip เจอ ดี เจ ไอ Gossip ใครจะแรงกว่ากัน
โอ้โห ดี เจ ไอ เมื่อวานนี้ก็เอาจริงๆนะข่าวเนี้ยดังไปถึงอ่ากลุ่มของคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับผมเห็นทุกเพจคริปโตเนี่ยแห่กันแชร์แบบโอ้โห
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้
สะใจไหม
<laughs> ต้องบอกว่าตอนนี้คนรู้จัก ดี ดับเบิลยู มากขึ้นแล้วฮะ ก็โอ้โหตลาดคริปโตเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมันน่าสนใจนะเนี่ยก็ตลาดคริปโตก็สายซิ่งเยอะไงฮะก็เริ่มมองแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คงมีคนมาศึกษา
เออ อืม ค่ะ
ดี ดับเบิลยู มากขึ้นแล้วนะครับ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.